สวัสดีครับ เพื่อนเก่าเล่าความหลังเนี่ย ผมเองเนี่ยไม่ถึงขนาดเป็นเพื่อนเก่าของไม่บังอาจเป็นเพื่อนเก่าของท่านนะครับแต่ในฐานะเป็นลูกน้องเก่าแล้วกันนะครับ ผมเองเป็น นายสัตวแพทย์ครับชื่อนายสัตวแพทย์ธานินทร์สันติวัฒนธรรมนะครับเคยเป็นอาจารย์สอนที่มหิดลและสำคัญที่สุดนะ ผมเคย รับใช้รองผู้ว่าฝ่ายการสาธารณสุขคนหนึ่งครับ สมัยท่านจำลองเป็นผู้ว่ากทมครับชื่อคุณหมอกระแสชนะวงศ์ เมื่อปี สามห้า ปัจจุบันเองผมเองเนี่ยก็ประกอบธุรกิจก็คือไปทำเกี่ยวกับโรงพยาบาลสัตว์เป็นเจ้าของโรงพยาบาลพยาบาลสัตว์ศูนย์หลวงสัตวแพทย์สี่แยกศิริราชนะครับ ก็เริ่มรู้จักท่านก็ผมยังจำวันนั้นได้เลยนะครับ ผมเข้าไปในช่วงที่มีการเปลี่ยนรองผู้ว่าฝ่ายสาธารณสุขพอดี ทีนี้ก็เขาก็บอกว่าใครจะมาก็เราอยู่หน้าห้องนะฮะเขาก็ ถามกันตลอดนะครับว่าใครจะมาใครจะมาผมก็ไม่รู้แต่บอก ท่านผู้ว่าก็บอกเป็นคนดี คนดีมาแน่นอนนะครับก็เลยเดินจำได้วันนั้นก็ท่านมาก็เป็นคุณหมอกระแสชนะวงศ์เราก็ดีใจมากนะครับว่าท่านเป็นหมอแม็กไซไซตอนนั้นเหตุเกิดเมื่อ สามสิบห้า สามสิบปีที่แล้วครับปีสองห้าสามสี่ นะครับท่านมาตอนนั้นผมเองก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับก็รับใช้ท่านทีนี้ก็ท่านก็มายังจำภาพติดตาเลยท่านมาในชุด ซาฟารีผ้าไหม นะครับสีทอง นะครับสีเหลืองอ่อนๆเดินเข้ามาทำราศีจับเลยฮะ แล้วก็รับใช้ท่านมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็ เรียกว่าผมมีนายอยู่คนเดียวทุกคนจะถามว่าที่ โรงพยาบาลผมก็ถามทำไม อาจารย์ไปเรียกคุณหมอกระแสว่านายบอก เหมือนกับพวก ศักดินาไงแบบเออที่กทมเนี่ยเขาจะเรียกกันอย่างนั้นนะครับสายมหาไทยก็เรียกงั้นก็เลยเรียกนายมาตลอดถ้ามีคำว่านายหลุดไปก็อย่าคิดว่าเป็นศักดินานะครับเป็น ลูกน้องเก่าเล่าความหลังแล้วกันนะครับ ผมยังจำวันนั้นได้เลยนะครับว่า สิ่งที่ท่านทำเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่า คุณหมอกระแสเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้บริหารธรรมดา ไม่ได้ อะไรฮะไม่ได้ไปใช้อำนาจไม่ได้สั่งการแต่ส่วนใหญ่ท่านใช้การ เทคนิคของท่านคือท่านจะครองใจ นะครับท่านเน้นที่การครองใจมากกว่านะครับพวกผมเนี่ยอยู่หน้าห้องเนี่ยกลับบ้านหกโมงเย็นผมต้องไปทำคลินิกนะครับผมยังอยู่รับใช้ท่านถึงหกโมงเย็นเลยนะครับร้านไม่เป็นไรหมารอได้นะครับต้องช่วยนายก่อนอะไรเงี้ยนะครับโดยที่ท่านไม่เคยบังคับไม่เคยต้องใช้เงินทองไม่เคยเลยนะครับเราทำด้วยเต็มใจเต็มใจอย่างยิ่งเราเรียกว่าตรงนี้ครองใจคน โดยทำไมท่านครองใจคนได้รู้ไหมครับ สิ่งที่ผมก็ผมพยายามศึกษาตลอดผมก็เห็นผู้บริหารมาหลายคนผมชอบเรื่องศึกษาเรื่องผู้นำนะครับ ก็พบว่าท่านง่ายๆเลยนะครับท่านใช้หลักสี่ข้อเองฮะ แบ่งปันไปมา วาจาจับใจ ช่วยกิจกันไป นิสัยเป็นกันเอง แบ่งปันไปมาหมายความว่าถ้าเอาของผมเห็นเลยนะครับชัดเจนตอนอยู่หน้าห้องถ้ามีคนเอาของมาให้นะครับ ท่านไม่เคยขนกลับบ้านเลยนะครับ ท่านก็บอกเอาไปแบ่งกันเอาไปแบ่งกันมามานี่มานี่มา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 ไปเอาไปเอาไปเข้ามาให้ ท่านเป็นคนแบบอย่างเงี้ยนะครับก็แบ่งไปมามีของก็ ไปเมืองนอกก็จะเอาของมาฝากหน้าห้องกันทุกคนเลยครับมีของกระจุงกระจิงน่ารักน่ารักนะครับก็เอามาให้นะครับ อันที่ที่เห็นว่าวาจาจับใจอันนี้จะเห็นชัด เห็นชัดถ้าใครได้คบท่านเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โหท่านเป็นคนน่ารักท่านมา ตลอดสามสิบปี ที่ผม อยู่กับท่านมานะฮะเชื่อไหมครับผมยังไม่เคยได้ยินเสียงสบถจากท่านเลยสักครั้งเดียวมีแต่ท่านชม นะครับไม่เคยว่าใครเลย บ่นนี่ก็แย่แล้วท่านนายกระแสบ่นเนี่ยนะครับบอกว่าแค่นายบ่นนี่ก็ไอคนนั้นนี่ถือว่าแย่มากแล้ว นะครับ ก็เห็นตรงนี้นะครับวาจาท่านมีปิยวาจาท่านพูดจาไพเราะนะครับลูกน้องผมเนี่ยเจอแป๊บเดียวนะครับ โอ้โหบอก น่ารักจริงๆคุณหมอน่ารักบอกนายกระแสมาทุกคนก็จะเต็มใจ ช่วยเหลือดูแลท่านอย่างดีนะครับ วาจาจับใจนี่เด่นมากอันที่สามคือช่วยกิจกันไป มีอะไรท่านช่วยนะครับท่านช่วยได้หมดท่านช่วยเลยนะครับ เรียกตรงนั้นมาตรงนี้มามาเลยช่วยเขาหน่อยนู่นนี่นั่นนะครับก็เลยมีคนมา หาท่านเยอะนะครับดังนั้นก็ก็ทำไปสุดท้ายนิสัยเป็นกันเองจะเห็นท่าน เป็นกันเองมากนะครับเขาบอกว่ามีคำกล่าวที่ว่า ตอนสมัยอยู่ที่สุขศาลานะครับพบคุณหมอกระแสเนี่ย ง่ายกว่าซื้อโอเลี้ยงอีกนะง่ายเหมือนซื้อโอเลี้ยงมาเลยครับท่านไม่เคยมีไม่เคยมีเลยคนมาหาท่านนะครับ เราอยู่หน้าห้องเราก็มีหน้าที่กลั่นกรองใช่ไหมครับคนมาแขกเข้ามาคนนี้เป็นยังไงท่านบอกไม่ไปไปเชิญเข้ามานักข่าวมาเอามาคุยกันมาคุยกันท่านไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับดังนั้นตรงนี้เองก็มา ก็มาผมเลยบอกว่าอ๋อ สี่ข้อนี้มันก็คือ สังขวัตถุสี่ธรรมะในการครองใจคนนั่นเองครับทานปิยวาจา สมานตตาอัตถจริยาและสมานตตา นะครับสี่ข้อนะครับบาลีผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับอีกทีแล้วครับทานปิยวาจา อัตถจริยา และสมานตตานะครับก็เป็นตรงนี้ก็ก็เลยครองใจคนได้ไม่แปลกนะครับทำไมคุณหมอกระแสไปที่ไหนถึงมีคน ให้ความ เคารพนับถือ รัก ไม่ใช่ธรรมดานะครับ กลับไปกทมนะผมจำได้ท่านเคยไปที่กทมตอนหลังที่ท่านเป็นรองผู้ว่าแล้วท่าน ออกไปเป็น ผาดโผนในวงการการเมืองท่านกลับไปกทมนะครับคนเข้ามาไหว้เต็มไปหมดเลยครับผมเองก็ไปกับท่านรู้สึกตัวใหญ่ไปด้วยเลยนะครับมีคนมาให้ความนับหน้าถือตาเราก็รู้สึกพองไปด้วยเลยครับ นี่แหละครับ คุณหมอกระแสของผม ครับ เรื่องนี้ก็ ผมตั้งแต่ ที่ได้รับใช้ท่านมานะครับสามสิบปีแล้วเนี่ย ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของภาวะผู้นำ ตลอดไม่ว่าใครจะมาเยี่ยมท่านท่านก็พูดบรรยายอะไรท่านก็จะพูดถึงคำว่า leadership leadership นะครับท่านบอกว่าผู้นำเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับก็มีหลายเรื่องมากซึ่งผมได้เห็นมาตลอดนะครับ ตรง เราก็เห็นผู้นำหลายสมัยหลายสไตล์แต่คุณหมอกระแสเนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับผมถึงแม้รับใช้ท่านเล็กน้อยแต่หลังจากนั้นมาก็ได้คุยกับท่านตลอดนะครับได้คุยได้หารือได้ปรึกษาได้อะไรกันตลอดเวลานะครับ ไม่ห่างกันเลย ก็สำคัญที่สุดผมเท่าที่ผมจับจับทางท่านได้นะครับ ก็คือท่านเป็นถามว่าทำไมสามสิบปีแล้วเนี่ยท่านยัง ยังไม่เปลี่ยนแปลงยังพัฒนาตัวเองคนแปดสิบแปดเนี่ยนะครับตอนนี้ท่านยังมาทำงานได้แข็งแรงขนาดนี้ซึ่งผมว่าบางคนยังแข็งแรงกว่าผมอีกเลยนะครับฉะนั้นผมเลยกราบเรียนว่าที่ผมเห็นนะครับในฐานะเป็น ลูกน้องเก่าเล่าความหลังแล้วกันนะครับที่วิเคราะห์ก็ผมก็เห็นว่าสิ่งที่คุณหมอกระแสมี นะครับ ก็คือเรื่องของเป็นผู้นำแบบ Seven Habits นะครับหมายความว่าไงที่เราก็คงรู้จักเรื่องของ Seven Habits of Highly Effective People นะครับก็คือเจ็ดอุปนิสัยของผู้นำที่มีประสิทธิภาพสูง นะครับก็เลยผมก็เลยสงว่าผมก็เรามาสังเกตทีละเรื่องทีละเรื่องผมก็เห็นว่า อ๋อ มันสอดคล้องกับผู้นำ ผู้นำแบบตาม Seven Habits ผมเรียกว่าท่านเป็น Seven Habits ธรรมชาติ หมายความว่าพอรวมแล้วพอประมวลรวมแล้วเนี่ยเอ้ามันเข้าล็อกนี้เข้าล็อกนี้ของ คุณสตีเฟนโคเวที่เขียนไว้จริงๆเช่นผมจะยกตัวอย่างนะครับ นิสัยที่หนึ่งก็คือบุก be proactive นะครับเริ่มต้นที่ บุกลงมือกระทำก่อนท่านเองนะครับก็เห็นท่านมา เรื่องบางเรื่องท่านไม่เคยกลัวเลยนะครับ ที่ผมเห็นมาที่ศึกษามาคือท่านนั้นท่านที่จะ ทำสถาบันอาเซียน ท่านมีคนเดียวนะครับทั้งสถาบันเริ่มต้นมีคนเดียว ท่านก็บุกไปทำนะครับบอกผู้ใหญ่ผู้ผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำท่านบอกโอ้ยผมก็มีหน้าที่ชกอย่างเดียวแล้วครับต้องทำห้าเดือนชกอย่างเดียวเลยครับท่านบอกเราก็ชกอย่างเดียว เราก็มีหน้าที่ชกอย่างเดียวแล้วครับก็ มาแล้วครับบอกปากแตกเลือดกบปากก็กลืนเลือดลงไปนี่ครับผู้นำนะครับก็เลยท่านบุกท่านก็เริ่มบุกนะครับท่านก็มาอย่างนั้น ก็จะเห็นว่า หลายเรื่องเราก็จะเห็นในในวิถีทางของท่านซึ่งท่านจะเป็นคนที่ลงมือกระทำก่อน นะครับอันที่สองมา เขาบอกว่าเอ่อ เริ่มต้นที่ตั้งจุดมุ่งหมายในใจ begin with the begin with the end in mind นะ เสียงลิ้นพันกันหน่อยนะเป็นฝรั่งไม่ค่อยได้พูดนาน begin with the end in mind นะครับเริ่มต้นที่จุดมุ่งหมายในใจหมายความว่ามองเห็นเป้าหมายก่อน มองเห็นตอนท้ายก่อนนะครับท่านเองก็ มีตั้งเป้าหมายตลอดท่านเป็นคนที่ไม่ว่าทำอะไรจะเริ่มตั้งเป้าหมายตั้งแต่สุขศาลาของท่านถ้าเราเรียนเห็นมานะครับศึกษาประวัติมาท่านก็ต้องสุขศาลาท่านก็จะ ตั้งเป้าหมายจะต้องทำไอ้นี่ทำนี้ท่านเชื่อมั่นว่า ทำไมทำไมต่างจังหวัดถึง ถึงจะต้อง ได้ของไม่ดี โดยเฉพาะยิ่งเรื่องการศึกษาเราจะเห็นชัดเลยนะครับท่านให้ความสำคัญของการศึกษามากถ้าศึกษาประวัติของท่านเนี่ย บังเอิญผมเองต้องเขียนหนังสือเกี่ยวกับท่านเยอะมากนะครับผมพบว่าสมัยก่อนเนี่ยท่านที่ ท่านเป็น เชงของท่านได้เนี่ยท่านเปลี่ยนแปลงได้เพราะการศึกษานั้นท่านต้องได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพมีครูใหญ่ฝากท่านมานี่แหละครับถ้ามีเป้าหมายท่านจะทำไม่งั้นท่านก็เป็นเด็ก ขาย อะไรขายโอเลี้ยงตามสถานีรถไฟเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าท่านเชนตลอดท่านเปลี่ยนท่านมีเป้าหมายชีวิตท่านจะบุก ท่านบุกเสร็จท่านตั้งเป้าหมายสำคัญท่านรู้ว่าสำคัญกว่าทำก่อนชีวิตของท่านนะครับก็มีความเป้าหมายมีเรื่องของงานมีเรื่องเริ่มตั้งแต่ ในสิทธิ์ท่านเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ ที่ ศิริราชนะครับท่านก็พยายามทำนู่นทำนี่มีอะไร มาตลอดให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลานะครับไม่ใช่ว่าเออให้ความสำคัญแต่เรื่อง เรียนอย่างเดียว นะครับท่านทำกิจกรรมท่านเป็นสารณียกรท่านทำนู่นทำนี่เยอะมากเป็นนักพูดด้วยอะไรอย่างเนี้ยเพราะ ก็ไปตรงกับคำที่ว่าการเรียนทำให้มีงานทำแต่กิจกรรมมาทำให้ทำงานเป็นท่านก็ใช้อย่างนี้นะครับตลอดทั้งสามข้อแรกท่านก็พัฒนาตัวเองตลอดจะสังเกตว่าถ้ามาทีนี้ไปถึงทำกับคนอื่นใช่ไหมครับทำกับคนอื่นเนี่ยก็หัวสายที่สี่ก็บอกว่า เอ่อเริ่มจากการที่ think win win คิดแบบชนะชนะเรื่องนี้แบบผมเห็นตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับ เอ่อสมัยนั้นเนี่ยตอนที่ผลงานเด่นของท่านคือท่านตั้งที่กทมคือท่าน ตั้งโรงเรียนแพทย์กทมหรือเรียกว่า วิทยาลัยแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล ตอนนั้นเองเนี่ยก็มีของมสวมาฝากเรียน ที่วชิระ ก็มีการ งองแงงงองแงงกันนะครับก็ดึงคนนั้นดึงอาจารย์ไปดึงหมอไปเป็นอาจารย์ดึงอาจารย์มานี่นั่นเลยนะฮะก็ ก็เลยมีอะไร จะ ตบตีกันอยู่แล้วนะครับ แต่พอดีคุณหมอกระแสอยู่รองผู้ว่าตอนนั้นนะครับคุณหมอกระแสนายผมเนี่ย ก็เข้ามาเจรจากันนะครับเชิญมาเจรจากัน สุดท้ายนะครับผมไม่เห็นมีเสียงดังมีแต่เสียงหัวเราะต่อกระซิกทุกคนเป็นกันเองและสุดท้ายด้วยการเจรจา ของท่านด้วยการประนีประนอมด้วยการเป็นคนที่ อ่อนน้อมถ่อมตนทำให้เกิด ความร่วมมือมากขึ้นท่านก็ไปดึงความร่วมมือมาจากมหิดลก็มาร่วมกันช่วยสุดท้าย สำเร็จฮะก็ได้โรงเรียนแพทย์กทมมาซึ่งตรงนี้แหละครับ ก็บอกว่าท่านก็บอกว่า ไม่ต้องชนะหรอก แพ้ก่อนแล้วชนะชนะอีกอย่างหนึ่งก็กลายกลายเป็นวินวินทั้งคู่นะครับ แต่มาต่อมาไอ้ข้อข้อต่อมาคือ ข้อที่ห้าก็เรื่องของเรื่องของการที่เขาเรียกเอาใจเขามาใส่ใจเรา นะครับนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยก็บังเอิญมันตรงกับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรฮะปรัชญาของมหิดล อัตตาหิอัตโนนาโถ ไม่ใช่นะครับอัตตานังอุปมังกเรคนก็นึกว่าอัตตาหินั้นตนเป็นที่พึ่งตนแต่คำว่า อัตตานังอุปมังกเรคือแกว่าเนี่ยแหละครับเอาใจเขามาใส่ใจเราหมายถึงเราเป็นหมอเราก็ต้องเอาใจคนไข้มาใส่ใจเรา แต่คุณหมอกระแสนะครับนายนายผมคนนี้เอาใจ ของพนักงานของเพื่อนร่วมงานของใครทุกระดับเนี่ยมาใส่ใจตัวเองตลอดเป็นห่วงเป็นใยคิดถึงใจเขาใจเราตลอดเวลาข้อนี้เป็นเรื่องที่ท่านโดดเด่นมากนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่หกไม่ใช่ข้อสุดท้ายกับการที่ทำต่อต่อคนอื่นต่อสาธารณะคือ ทีมเวิร์ก การสร้างทีมผนึกกำลังผสานความต่าง นะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นท่านเองอ่ะ ครับก็ทำเรื่องของทีมเวิร์กมาโดยตลอดท่านให้ความสำคัญหมดผมจำได้ว่าท่านเล่าให้ฟังนะฮะ อันนี้ที่สุขศาลานะครับท่านเอาคนแถวนั้นแหละครับทำอะไรได้ก็เอามาทำมาแน่นทำไอ้นี่เขียนหนังสือได้เอามาเป็นเสมียนเอานั้นมาเป็นอะไรมาช่วยกันอยู่ตลอดเลยนะครับทั้งสุขศาลาได้รับความร่วมมือใช้ฟรีด้วยแล้วยังได้ความร่วมมืออีกนะครับนี่แหละครับผนึกกำลังผสานความต่างที่แท้จริงคือการให้ความสำคัญกับคำว่าทีมเวิร์ก นะครับเพราะฉะนั้นเองผมเลยว่า ผม ไม่เคยเห็นหมอคนไหนนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องราวเหล่านี้เพราะหมอส่วนใหญ่แล้ว มักจะเขาบอกอาชีพพระครูหมอนี่นะครับสามอาชีพนี้เป็นอาชีพที่คนเนี่ย มารักษาพยาบาลต้องเอาตังค์มาให้ด้วยนะครับ พระครูหมอเนี่ยฮะเราไปเชิญพระมานิมนต์พระมาเราก็ยังต้องเอาตังค์ให้ท่านมีค่าอะไรนะ นิตยภัตหรือไงนะใช่ไหมครับครูก็ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนให้ใช่ไหมฮะ พวกเหล่านี้มันก็จะมีความเป็นแบบ อีโก้สูงแต่ท่านไม่มีท่านได้สลายอีโก้แล้วท่านก็ให้ความสำคัญ respect กับทุกคนนะครับนั้นมาก็เลยเป็นเรื่องของทีมเวิร์กก็เลยได้ทีมเวิร์กขึ้นมานะครับง่ายๆครับผมว่าผู้นำสมัยนี้น่าจะเอาไปเลียนแบบบ้างนะครับข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดนะครับลับเลื่อยคม คุณหมอกระแสเนี่ยนายผมคนนี้เนี่ยผมตั้งแต่ผมเห็นท่านมาตั้งแต่สามสิบปีแล้วนะครับ สิ่งที่ท่านทำตลอดเวลาคือเรื่องของการออกกำลังกายท่านทำให้ร่างกายแข็งแรงพูดตรงๆนะแข็งแรงกว่าผมอีกแล้วครับท่านยังจ็อกกิ้งได้แปดสิบแปดนะครับยังจ็อกกิ้งได้ตลอดแล้วท่านทำมาตลอดผมยังจำได้ครั้งหนึ่งผมไป รับใช้ท่านพาไปเที่ยวท่านไปราชการที่ไต้หวัน วันชาติไต้หวัน ผมเองก็ได้รับส้มหล่นท่านเลขาก็บอกว่าหมอหมอไปดูแลนายเอาตั๋วมาให้ผมผมไปด้วยผมไม่เคยไปเมืองนอกเลยนะครับผมก็ไปกับนาย ไปด้วยกับสิ่งที่ต้องเตรียมไปคือชุดวิ่งครับ เพราะนั้นไปไปถึงไปถึงที่ไทเปท่านก็ไปวิ่งครับหมอไปวิ่งกันไป อะผมบอกได้ครับผมก็ไปเลยครับนายสั่งมาสู้ตายตามนายสั่งก็ไปด้วยกันนะครับก็ไปเรื่อยๆเราก็ไปด้วยกันก็ออกกำลังกายด้วยท่านก็แข็งแรงมากผมหนุ่มๆท่านตอนนั้นก็ อายุรุ่นพ่อผมแล้วนะฮะก็ยังวิ่งได้ ผมสู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนหนุ่มๆพอสู้ได้ตอนนี้สู้ไม่ได้แล้ว แต่อีกเด่นชัดอีกอันหนึ่งนะครับเรื่องของการลับสมอง ลับเลื่อยคมท่านลับสมองให้คมตลอดเวลาเพราะอะไรครับผมเห็นท่านอ่านหนังสือตลอด แล้วมีเรื่องใหม่ๆคือผมหมอหมอมานี่ผมมีเรื่องนี้มามาแชร์มาสอนท่านเรียกว่าไม่เคยบอกว่าสอนนะครับท่านเรียกว่าผมจะ ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์จริงๆท่านสอนผมได้เรียนรู้กับท่านทุกครั้งกินข้าวด้วยกันอะไรผมจะเรียนรู้ของใหม่ๆแล้วก็ไปสอนลูกลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องทั้งหลายนะครับท่านอ่านหนังสือภาษาอังกฤษด้วยนะครับอ่านตลอด อ่านตลอดตอนนี้ก็ยังอ่านอยู่ผมจะเห็นเชื่อมั่นว่าท่านยังอ่านเพราะฉะนั้น รับเรื่อยให้คมเนี่ยท่านทำตลอดสังเกตไหมครับท่านทำมาแต่ละอย่างมันไปตรงกับอีตาสตีเวนโคเวเห็นเลยนะครับก็เลยเขียนเรื่องนี้เข้ามาซึ่งเขาเป็น research เขาเอาความสำเร็จของ ของ ผู้บริหารที่ work work มารวมกันมันก็เป็นข้อนี้นะครับครับผมก็เลยผมเลยว่าท่านก็เลย เป็นผู้นำ แบบ Seven Habits ครับ ทั้งสามด้านเนี่ยฮะสิ่งที่ พูดแยกนี่ก็ต้องต้องสาม episode เนี่ยอาจจะนานแต่ผมสรุปได้สั้นๆเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองก็ดี ด้านการศึกษาก็ดีด้านสังคมก็ดี นายคนนี้ มีแต่ให้ ท่านคิดถึงแต่ผู้อื่น ท่านไม่เคยคิดถึงประโยชน์ส่วนตนเลยคิดแต่ถึงส่วนรวมตลอดงั้นการเมืองก็ทำเพื่อส่วนรวม นะครับการศึกษาก็ทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อโดยว่าการศึกษาจะทำเพื่อเด็กบ้านนอกท่านเลยว่าการศึกษาจะเปลี่ยนชีวิตเขาและสุดท้ายสังคมก็ทำเพื่อสังคมส่วนรวมท่านไม่เคยทำงานเพื่อผมเคยถามครับท่านนายครับนายครับนายไปเข้าที่เนี่ยได้ ค่าตอบแทนอะไรได้เงินดงเงินเดือนอะไรเขา โอ้ไม่ได้หรอกเอ้าแล้วเขาไงก็ก็เขาให้ไปช่วยก็ไปช่วยเขาไม่ได้สนใจเลยแล้วท่านไม่สนใจจริงๆครับ คนเอา เบี้ยประชุมอะไรมาให้ท่านก็พับพับพับแล้วก็ไม่ได้สนใจเลยไม่เคยเปิดดูไม่เคยอะไรเลย นะครับเอาซองเปล่ามาให้ท่านก็รับนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นผมเลยเชื่อมั่นว่าการทำเพื่อคนอื่นเนี่ย ผมว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับคิดถึงแต่อยากให้คนอื่นเขาดีเนี่ยนะครับผมเลยบอกว่า อันเนี้ยมันง่ายมากแล้วมันก็ตรงกันเลยนะครับก็ว่า ก็คืออยากให้คนอื่นเขาพ้นทุกข์นายก็ไปช่วย แค่นี้ไม่พอเขาพ้นทุกข์แล้วอยากให้เขามีความสุขนายก็ช่วยอีกท่านก็ช่วยอีกนะครับ นะครับคนอื่นมีความดีท่านก็อวยด้วยนะครับ นะครับสุดท้ายบางทีใครทำอะไรไม่ดีกับท่านนะครับ ท่านก็ไม่เคยเห็นจะไป ไลฟ์ด่าใครเลยไม่เคยเลยไม่เคยเลยนะครับไม่เคยให้สัมภาษณ์ว่าใครเลยนั่นก็คือท่านก็ใช้พรหมการดูแลนะครับในการบริหารชีวิตของท่านใช้พรหมวิหารนั่นเองครับ เมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขานั่นเองครับ อันนี้ มีคำถามหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า คาใจผมก็ต้องตอบตลอดเลยนะครับว่า ทำไม คนทุกคนก็รู้ผมเจอใครเจอเพื่อนก็บอกหมอกระแสเป็นนายผมทุกคนก็จะฟังรู้ว่านายกระแสเนี่ยเป็น ผู้บังคับบัญชาผมแล้วก็สนิทกันอะไรเงี้ยนะครับเขาถามว่าโอ้โห แก่ป่านนี้แล้วยังจะมาทำงานได้อีกเหรอเนี่ย ใช่ไหมครับก็คำว่าตอนนี้เราจะมีคำว่า ผู้นำร่วมสมัย เนี่ยแหละครับผมเลยบอกว่าจริงๆแล้วมันก็มีคำว่าตอนนี้ทุกคนก็พูดถึง generation gap ในเจนไหนเราเจนคนเจนนี้จะคิดอย่างนั้นคนเจนนั้นจะคิดอย่างนี้ ผมก็เข้าใจนะครับว่าแรงตั้งแต่ ถ้าคุณหมอกระแสเนี่ยก็เป็น เจนเขาเรียกเจน หลังสงครามโลก post war นะครับแล้วก็มาถัดมาเป็นเรื่องพวกผมเนี่ยเป็น baby boomer แล้วขยับไปอีกนะครับก็จะเป็นพวก Gen Gen X Gen Y Gen Z แล้วตอนนี้เป็น Gen Alpha นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มาเนี่ยเรื่อยๆผมบอกว่ามีความแตกต่างผมบอกคุณหมอกระแสก็ยังจะเข้าเข้ากับคนได้ตลอด นะครับในทุกเจนไม่ว่าจะเจนไหนก็ตามแม้กระทั่ง หลานที่หลานหลานชายท่านนะครับที่ผมเห็นนะครับก็คือ หลานชายท่านเนี่ยก็เป็นศิษย์น้องผมที่เซนกระเบียน อายุก็เหมือนลูกหลานเลยนะแต่ก็ยังเข้ามากับท่านคุณปู่มาอยู่คอยอยู่กับคุณปู่อยู่ตลอดเวลานะครับบอกไปไหนโอ้มันจะไป เค เอฟ ซี มันจะไปแมคโดนัลล์ท่านก็ไปกับเด็กๆได้นะครับท่านเป็นคนที่อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่มีคำว่า generation ไม่เกี่ยวเพราะอะไรไหมครับอันนั้นเรื่องเรื่องลูกหลานมันอาจจะใช่แต่ในเรื่องของการบริหาร generation gap เนี่ยหลายคนบอกว่ามีผลมาก แต่ทำไมคุณหมอกระแสผมซึ่งรุ่นท่านเนี่ยหลังสงครามโลกเนี่ยต้องนั่งรถเข็นแล้วนะครับ แต่ทำไมท่านยังสามารถที่จะ เรียกอะไรฮะสามารถจะ อะไรเป็นผู้นำเป็นผู้นำตั้งเยอะตั้งแยะ ไหนจะเป็นนายกสภาที่อื่นอีกโอ้โห ไม่ใช่ที่แบบ ใกล้ๆฮะที่นราธิวาสก็ไปนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้เขาแบบยิงกันนะผมยังถามนายกล้าไปเหรอครับโอ้คนเราก็ ไม่มีปัญหาหรอกเราไม่ได้ไปทำอะไรเกิดหนเดียวตายหนเดียวไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้โห ผมบอกไปนู่นไปนี่แล้วก็บอกไงครับว่าท่านไปเยอะมาก ผมผมบอกว่าจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดที่สมัยผมก็มานั่งบอกเอ๊ะทำไม คนอายุป่านนี้ซึ่งเพื่อนๆท่านเองเนี่ยก็ ก็ เกษียณกันไปหมดแล้วฮะรุ่นนี้ แต่ทำไมท่านยังทำงาน ที่แท้จริงแล้วแล้วทำได้ดีด้วย นะครับก็เลยคำว่า mindset ท่านเนี่ยเป็นคนที่มี growth mindset นะครับท่านมี growth mindset นั่นคือท่าน มีความพยายามในการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาผนวกกับ Seven Habits กับ growth mindset ที่ดีถูกไหมครับ ประกอบกับธรรมะที่ท่านมีสามอย่างนี้แหละครับมันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ คุณหมอกระแสสามารถทำงานร่วมสมัยได้อย่างมีประสิทธิภาพจะเห็นจาก มาพัฒนาที่นี่ให้เกริก จะเกริกเกลียดเกรียงไกรต่อไปครับ ก็ ถ้า ผมเองเนี่ยเป็นสาวกของเรื่อง Seven Habits นะครับ Seven Habits เนี่ยก็ไม่บอกว่าไม่มี ไม่มีคำว่าเอ่อ generation ผมไม่เชื่อเรื่อง generation gap ครับจริงๆเพียงแต่ว่าผมเองเป็นสัตวแพทย์ผมก็บอกว่าเออ ผมไม่เห็นความแตกต่างใน ลูกค้าคนไข้ผมที่มารักษาเลยเขาเป็นยังไงเขาเคยเรียบร้อยไงเขาก็เรียบร้อยอย่างนั้นเขาน่ารักไงก็น่ารักอย่างนั้นหรือเขาดุไงเขาก็ดุอย่างนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของ generation แต่เรื่อง ผมว่าการ การปลูก การปลูกฝังผมว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดเราปลูกฝังเราปลูกลูกเรายังไง ใช่ไหมครับใช่ไหมครับปลูกความคิดก็จะได้การกระทำ ปลูกการกระทำก็จะได้อุปนิสัยปลูกนิสัยก็จะได้คุณลักษณะ ปลูกคุณลักษณะก็จะได้ชะตาชีวิต เราปลูกลูกเรายังไง ใช่ไหมครับสำคัญตรงนั้นมากกว่าคุณได้ดูแลลูกยังไง ไอ้นี้ผมว่าผู้นำเองต้อง ต้องต้องมาแต่สำคัญที่ตอนนี้ตอนนี้เรื่องนี้อาจจะ ช้าไปนิดนึงเพราะตอนนี้การเปลี่ยนแปลงมันเป็น exponential นะครับ มันขึ้นแบบเป็นอย่างนี้เลยนะครับมันไม่ได้ขึ้นแบบแนวดิ่งแนวราบอย่างนี้เป็นเส้นตรงมันขึ้นแบบ exponential คือรุนแรงรวดเร็วนะครับแล้วก็คาดไม่ถึง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยเกิดการเรียกว่า มีการ disruption ผมเลยว่าอยากจะฝากว่า เราเองเนี่ยเขาบอกแค่เราเราหยุดนิ่ง เราก็ถอยหลังแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะครับ เราจำเป็นต้องพัฒนาตนเองต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตต้องมาตอนนี้กระแสดิจิทัลมาแรงแล้ว นะครับ ห้าจุดศูนย์ เตรียมมาแล้วเราต้องคิดเผื่อแล้วน่าจะมายังไง แล้วเราก็ต้องดูข้อมูลหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะยิ่งการศึกษาเราก็ต้องดูว่า ตอนนี้ยกตัวอย่างง่ายๆครับเด็กมันเกิดน้อยครับ ไม่ได้แย่ลงเลยนะครับเด็กมันเกิดน้อยลง พอเด็กมันเกิดน้อยลงครับ Market Share มันก็ลดลงไปลูกค้าก็ลดลงไป นั่นเองง่ายๆเพราะฉะนั้นคนแก่มากขึ้น ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเราก็จะเห็นตัวเลขแล้วว่าเด็กเข้าเรียนมหาลัยก็น้อยลง ก็เด็กมันน้อยฮะมันก็มาก็ขึ้นมาก็น้อยลงเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ต้องพัฒนา โดยเฉพาะยิ่งมหาวิทยาลัยคงจะต้อง เข้าใจเรื่องกระแสนี้มากกระแส disruption แต่ผมเชื่อมั่นว่า กระแสชนะวงเนี่ยสามารถสู้กระแส disruption ได้ครับ ผมก็คิดว่า เอ่ออยากจะสรุป ในกระแสคนนี้เป็นยังไงนะผมก็บอกว่าท่านเป็นคนที่เอ่อ เป็นผู้นำ ที่สังคมไทย ขาดแคลนมากๆนะครับ ถ้าหากผู้นำมีได้มีผู้นำประเทศเราได้อย่างท่านเนี่ยผมว่า มันน่านอนนะครับที่จะต้อง พัฒนาการเพราะผมจำได้ตลอดเวลา ท่านตอนที่ท่านเข้าทนมใหม่ๆเขาท่านก็บอกว่าต้องใช้สี่ปอ นะครับต้องมีโปร่งใส นะครับต้องมีประสิทธิภาพต้องมีประโยชน์และต้องมีประหยัด นี่ครับขนาดท่านมาแล้วผมก็เห็นท่านมาโดยตลอดนะครับว่าสำคัญที่สุดนะครับผมบอกว่า ท่านเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ และท่านเป็นคนกตัญญู นะครับท่านเป็นคนซื่อสัตย์และท่านกตัญญูผมว่าคุณสมบัติสองข้อเนี่ยเป็นสมบัติที่สำคัญที่สุดของการเป็นคนดี นะครับผมเชื่อมั่นว่าประเทศไทยเรามีคนเก่งเยอะนะครับ แต่คนดีอ่ะ มันน้อย แล้วถ้าคนไม่ดีแต่เก่งเนี่ย มันใช้ความเก่งของเขาเนี่ยมาทำเรื่องไม่ดีแบบเราคิดไม่ถึงนะครับงั้นเราควรจะพัฒนาให้ ถ้าเรียนรู้จากคุณหมอกระแสนะครับเริ่มจากความดี ดีก่อนนะครับมามีความขยันอดทน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยซื่อสัตย์เนี่ยผมบอกว่าซื่อสัตย์กตัญญูนะครับเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ